สวัสดีครับ เทปนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งปรับคอกันนะครับ เมื่อรับรถใหม่ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอกันนะว่าประกอบไปด้วย ตัวอะไรบ้าง นี่นะครับ มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะบังคับ ให้ทิศทางของคอไปซ้ายไปขวา ถ้าเราขันแน่น มันจะไปไม่ได้นะครับ มันจะล็อกไว้ แต่ถ้าเราขันออก ดูนะครับ คอมันก็จะเอียงไปได้นะครับ ซ้ายขวา คราวนี้เวลาเรารับรถมาเนี่ยมันไม่ตรงนะฮะ ดูนะฮะแฮนด์กับล้อไม่ตรง เอียง เราปรับให้ตรง อันดับแรกคือเราคลายน็อตหกเหลี่ยมก่อนนะครับ คลายน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ คลายออก เราตั้งให้ตรง พอตรงปั๊บ ขันให้แน่น ข้างในมันจะประกอบด้วยจำปานะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ข้างในจะมีจำปา เป็นตัวล็อก เสียบเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ตั้งให้ตรงนะฮะ พอตรงเราเล็งให้ตรงเสร็จ แล้วก็ขันให้แน่น แค่นี้เองนะครับ เวลาเรารับรถไปเราก็ สามารถทำเองได้นะครับ แล้วก็ล็อก เรียบร้อยครับ ครับสำหรับเทปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เรื่องต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นเรื่อง ของการตั้งระยะ การล็อก ครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าสนใจ ยี่ห้อจักรยานพับยี่ห้อ trinx นะฮะ ติดต่อได้ที่ gtr-bike นะครับ 080-2515885 นะครับ สวัสดีครับ